วันนี้นะคะจะมาสอนเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดกันนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มยอดได้รวดเร็วมากๆเลย อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างกันมานะคะ คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาอยู่หน้าเว็บไซต์เลยค่ะ หน้าเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เว็บไซต์ KMMKGH นะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในตัวบริการไม่ว่าจะมีเพิ่มแชร์ เพิ่มติดตาม เพิ่มยอดไลค์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ตัวบริการเองมีทั้ง Facebook YouTube IG TikTok Twitter และอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกัน เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ 5 ตัวนะคะ สามารถเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ ใส่กันไปได้เลยค่ะ ตัวอีเมลตัวนี้นะคะ สามารถเมคขึ้นมาได้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็ไม่มีอีเมลนะคะ สามารถเมคขึ้นมาได้ เพียงจำไว้เพื่อให้ตรวจสอบกับทางแอดมินนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านตัวนี้เป็นรหัสผ่าน 8 ตัวขึ้นไปนะคะ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างตัวนี้ด้วยค่ะ 2 คลิกลิงก์นี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากสมัครได้ง่ายๆ ได้สะดวกรวดเร็วก็คลิกตรง Google นี้ไปได้เลยนะคะ เชื่อมต่อกับเมลได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ ด้านบนสุดตัวนี้จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลย ในตัวหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นบริการให้เลือกกันค่ะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มติดตาม เพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์โพสต์ เพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะ เพิ่มการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้ค่ะ วันนี้จะเลือกเป็น Facebook นะคะ กดเข้าไปที่ Facebook เลย หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ เลือกเป็นการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดนะคะ ขอเลือกเป็น S2 ตรงนี้แล้วกันค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ บริการด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการก็เลือกเป็นนาทีกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้ขอเลือกเป็น 15 นาทีตรงนี้นะคะ 5 4 3 2 นะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะในส่วนตรงนี้ค่ะ จะเป็นคำอธิบายการวางลิงก์ของแต่ละเลขบริการก็จะอยู่กันตรงนี้เลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้เลือกวิดีโอไลฟ์สดที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ก็ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้ละกันนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 82 นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 20 ค่ะ ใส่กันไป 20 ในราคาไม่ถึง 1 บาทนะคะ ใส่กันไปสัก 50 ค่ะ ในราคา 1 บาทกดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ทางระบบนะคะเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งตอนนี้นะคะ เข้าไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน แถบนี้นะคะจะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ ในทุกๆออเดอร์เลยจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ในทุกๆออเดอร์เลยจะอยู่หน้านี้ แต่ละออเดอร์จะมีรายละเอียดของ ออเดอร์นั้นๆอยู่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์ทด ไม่ว่าจะเป็นลิงก์นะคะ ปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ตรงนี้เลย ในส่วนด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เป็นเลข7ตัวตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขออเดอร์ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้นนำเลขออเดอร์ตรงนี้ ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งเข้ามาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 5 ช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยค่ะ จะเป็นการสแกน QR code นะคะ ตัวนี้สแกนได้ทุกธนาคารเลยนะคะ ได้รับโบนัส 5% อั่งเปาตัวนี้นะคะ จะเป็นการสร้างซองอั่งเปาได้รับโบนัส 5% กันเลยค่ะ คริปโตตัวนี้นะคะ ด้านในนะ โทษทีนะคะ ชิวเพลตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะคริปโตตัวนี้นะคะ จะสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นการช่องทางการโอนเงินต่างประเทศที่ง่ายดายที่สุดเลย True Money Wallet นะคะ เพื่อนๆท่านใดไม่มีธนาคารนะคะ มีแต่ตัว True Money Wallet ตรงนี้ก็ง่ายดายด้วยเช่นกัน ก็เลือกสรรใช้ บริการกันไปได้เลยนะคะ ไปดูหมวดหมู่ของบริการกันนะคะ บริการตรงนี้นะคะ ทุกๆบริการของทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ด้านขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลย กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกัน แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนท่านใดนะคะ ก็ สนใจในตัวบริการสามารถคลิกลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆ ได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆเติมเงินมาก็จะได้รับ5โบนัส 5% กันเลยนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้นนำเลขออเดอร์นะคะ จากประวัติการสั่งซื้อ7ตัวข้างด้านหน้านะคะ นำมาวางตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยนะคะ ตรงนี้สามารถใส่รูปกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหัวข้อแต่ละหัวข้อแจ้งกันไปได้เลยนะคะ ยอดการคืนเงินตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมานะคะ อยากรู้ยอดเงินนะคะ สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลย ไปดูการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ช่องทางการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดทั้ง iOS และ Android เลยค่ะ สามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดได้ค่อยๆเพิ่มกันมาแล้วนะคะ เป็น 90 กว่าแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ KMMKTH ตัวนี้กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ ไปเลือกดูรายละเอียดกันได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ